เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมพระสุธรรมญาณวิเทศ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย โดยภายในงานมีคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระกิตติโสภณวิเทศ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย เจ้าอาวาสวัดนาคปรก พร้อมด้วยพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์ อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธได้แก่กัลยาณมิตรนิตยาจรุงจิต ประธานจุดเทียนธูปบูชาพระธรรมได้แก่กัลยาณมิตรสุทัศน์นันชัย ประธานจุดไฟหอมสักการะพระสุธรรมญาณวิเทศได้แก่กัลยาณมิตรอภิสิทธิ์ วิสิทธิวรพร ประธานถวายพวงมาลัยสักการะได้แก่กัลยาณมิตรณัฐวรรณทองเจือ ประธานพวงมาลัยเชิดชูเกียรติได้แก่ผู้แทนพระครูภาวนามงคลวัดป่าเจริญธรรมกาย ในการนี้กัลยาณมิตรอภิสิทธิ์วิสิทธิวรพร และกัลยาณมิตรนฤมลศรีสมนึกได้กล่าวถึงความประทับใจ รวมทั้งทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระสุธรรมญาณวิเทศ ทั้งนี้นะคะวัดพระธรรมกายจะจัดสวดพระอภิธรรมพระสุธรรมญาณวิเทศทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ณ ห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และจะงดพิธีสวดพระอภิธรรมในวันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม ภายในงานจะมีพิธีแสดงพระธรรมเทศนา สลับกับผู้นำบุญกล่าวถึงความประทับใจที่มีโอกาสสร้างบารมีร่วมกับพระสุธรรมญาณวิเทศ ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมออนไลน์ได้ในทุกวันที่ www.zoom072.com/ocn/8 Meeting ID 96173394817 Passcode 072 ค่ะ